Good morning ค่ะ everyone วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนไปดูบรรยากาศของงาน graduation ceremony ของ Highschool ที่ Mahidol อินเตอร์หรือว่า MUIDS นะคะ ที่จัดช้าไป หนึ่ง ปี ง่วงมากเลยค่ะ ตื่นตั้งแต่ กี่โมง you ตื่นกี่โมง
I ตื่นตีห้าห้าสิบ
I ตื่นตีห้าครึ่ง
โอ้โหเพราะเราบ้านใกล้อะเราแบบ advantage ตรงเนี้ย
ใช่
This is the official crowning of Princess wiracha.
มอบ มอบเหรียญ
Dun, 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 dun. It's official! It's official!
I, I have rapped in a program. I did a Weird Weekends episode about rap.
Can you remember any of the rap that you did?
My money don't jiggle jiggle, it folds. I like to see you wiggle wiggle, for sure. It makes me wanna dribble dribble. You know, riding in my Fiat. You
V ยี่สิบ X สิบแปด X ยี่สิบ X ยี่สิบแปด Y ยี่สิบ Y ยี่สิบสี่ X
เอ่อเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราจะเข้าไปในเขาเรียกว่าอะไรหอประชุมนะคะ แต่ว่าเขาจะไม่ให้เอาโทรศัพท์เข้าไป เพราะเขาบอกว่าติดลิขสิทธิ์ so เดี๋ยวเราค่อยเจอกันตอนถ่ายรูป
Very exclusive.
น่ารักอ่ะ
ค่ะเคลาบิกเนีย Take Over Channel ของ wiracha เทวิทักษ์นะคะ วันนี้พวกเรากำลังถ่ายรูปของห้อง สิบเอ็ดศูนย์ ลืมแล้วอ่ะ ศูนย์สาม
มห้าสิบเอ็ดศูนย์สามใช่
ของ สิบเอ็ดศูนย์สามนะคะ
ก็คือลาออกไปแล้วไม่มีไม่มีใครเรียนจบเลย
ใช่ค่ะ นี่นะคะทุกคน นี่คือ The Gang นะคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เราก็ทำพิธีเสร็จแล้ว
อ่ะ
เดี๋ยวรอถ่ายรูปกับญาติญาติเพื่อน
ใช่ค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา สิบนาฬิกาสามสิบสี่นาทีนะคะ
ๆ ใช่
ใช่ค่ะ โอเค
ก็แค่นี้แหละค่ะ
next clip.
ร้อนมากค่ะ ร้อนแบบว่าจะตายแล้ว
It's so hot.
We're getting something to drink.
Really dehydrated.
Hi.